สวัสดีครับผมเคียวคุณจะได้ Minecraft Lucky Block กันอีกแล้วไม่เบื่อกันบ้างเลยครับที่กำลังมาเล่น Lucky Block ทุกที่เรายังไงเรายังกำลังเล่น
โอ๊ยนี่ก็
Lucky Block ทุกวันอย่างนี้การที่เราเล่น Lucky Block ทุกวันเราไม่ได้ครับที่อื่นมันเบื่อไหมครับทุกคนแล้วผมละโคตรเบื่อเลยทุกคน
มึงบอกเหมือนแต่มึงยังเล่นทุกวันเลยนะ
จริง
แล้ววันนี้นะคะแล้วก็เปิด Lucky Block Modify ที่ได้อัปเดตใหม่ทุกคนแต่ผมไม่รู้อัปเดตอะไรเนาะเดี๋ยวบอกรู้อะไรบ้าง
โอ้มันก็ผมก็ว่ามันไม่ได้อัปเดตแล้วนะครับแต่ที่ของผมเมื่อกี้ผมก็รู้สึกมันอัปเดตแค่นิดเดียวเองดูมันอัปเดตที่เจอกันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไอ้นี่เลยผมไปอ่านแล้วไปดูผมไปอ่านให้ทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็เปิด Lucky Block Modify กับ Lucky Block Diamond เองแล้ววันนี้นะคะแล้วก็ไปสู้กับโลมานั่นเองซึ่งโลมาเนี่ยเอ๊ะมันเพิ่มมาในเวอร์ชันไหนนะ 1.18 ใช่ไหมบอยหรือ 1.15 เอ้ย16หรือเปล่าวะซึ่งโลมาจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปดูข้อมูลไปดีกว่าทุกคนซึ่งผมไปดูไออัปเดต
จำไม่ได้วะ
Lucky Block มาแล้วเนาะซึ่งเขาบอกว่าเขาได้ทำการซ่อมนู่นซ่อมนี่แล้วก็ทำการเพิ่มเกาะมาใหม่นิดนึงมั้งนั่นแหละที่ผมรู้มาเนาะเดี๋ยวเรามาดูโลมาดีกว่าซึ่งโลมาเนี่ยเขาได้ทำการเพิ่มมาในปี 2017 ทุกคนเดือนอะไรช่างมันเอาส่วนแค่ปีก็พอก็คือปี 2017 นะครับก็คือว่ามาในเวอร์ชั่น 1.13 นะครับที่เข้ามาครั้งแรกซึ่งโลมาเนี่ยเขาจะเกิดในมหาสมุทรก็คือมหาสมุทรประมาณนี้ใช่ไหมบอยคือที่มีปะการังนะครับทุกคนซึ่งเขาจะเกิดใน biome อย่างที่ผมบอกนะก็คือ biome มหาสมุทรแล้วก็โลมาเนี่ยเขาจะกินปลาดิบกับปลาแซลมอนดิบ2 อย่างนี้
มึงลองโยนดิมันจะเล่นเว้ย
นี่นะครับเห็นไหมเขาจะกินเห็นไหมปึ๊บปึ๊บมีเสียงปั๊บปั๊บ
มึงมันโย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 น
ไม่ ฮะถ้าโยนกินได้เหรออ่ะไหน
มันจะมีเล่นเว้ยโยนโยนพวก
ถ้าโยน
stick ก็ได้
นี่มึงโกหกกูปะเนี่ยอ๋
แน่ๆ
อก็คือโลมาสามารถได้ด้วยนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ซึ่งโลมาเนี่ยเราสามารถใช้เชือกจูงได้ทุกคนอ่ะจูงก่อนนี่เห็นไหมจูงได้แต่ว่าเราไม่สามารถใช้อานกับโลวาได้เอ้ยโลวา <laughs> แต่ว่าเราไม่สามารถ
โนวา
<laughs> ใช้อานขี่โลมาได้ทุกคนแล้วก็อย่างที่สำคัญนะทุกคนซึ่งถ้าเราอยู่ใต้น้ำกับโลมาเนี่ยเราจะว่ายน้ำเร็วด้วยเราจะได้ buff เนี่ยโลมาเนี่ยก็คือว่ายน้ำเร็วแล้วซึ่งเขาก็บอกได้ว่าโลมาเนี่ยมันจะพาเราไปหาสมบัติได้พาเราไปหาสมบัติง่ายขึ้นไอ้ที่มันเป็นไอเรือใต้ทะเลบอยนั่นแหละครับที่ผมรู้เนาะก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับก็คือโลมาเนี่ยเขาจะวางไข่เฉพาะ Y 50กับ6เอ้ยกับ65ทุกคนก็คือ2 Y นี้เท่าที่ผมไปอ่านมานะ
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
ก็กูไปอ่านมาแต่ว่าโลมามันมีไข่ด้วยเหรอว่ากูอยากรู้
อ๋อ โลมามันหนรู้เป็นไข่เหรอวะ
กูก็งงเหมือนกันก็บอกฟักไข่จะมันจะฟักไข่5 Y 50กับ Y 65เขาบอกมาอย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วข้อมูลของโลมาทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลกันแล้วกันเนาะทุกคนนั่นแหละวาง มาพร้อมยัง
ไปหนึ่งสองสาม
มาเริ่มมาโอ้โหบอยมึงได้บล็อกทองกูได้ทองมึงได้มากี่ก้อน
เก้าก่อน
กูได้มา49มึงได้เยอะกว่า
ไม่ใช่เก้าก่อนบล็อกเดียวแต่จะคือถ้าแตกก็คือได้9อัน
กูได้49 ไม่
เพราะของกูดีกว่า
อ่ะต่อไปอันนี้รองเท้าก็ diamond โอ้โหใส่แล้วมี buff ด้วย diamond ไม่ได้เปิดนานเฮ้ยขอดูด้วยขอดูด้วย
ของก็ของกูมึงมาดูอะไรวะ
โอ้ โห โห อ้าว
มึงไป
โหเท่ไหม ต้องหาเพชรมาให้ได้เราต้องแลกให้ทันมันผมว่าอุ้ยดาบกูไม่มึงฆ่ามันหรอกไอ้เกตอุ้ยดาบกู damage infinity
NPC ก็ NPC กู
อ้าวไม่ด่ากูเหรอ
ไม่เอาเบอกูไม่ได้สนใจของกูว่าของที่ในนี้มันมีที่ดีกว่า
อ้าว อ้าวซะงั้นเมื่อกี้ lucky potion มันก็ดีเอ้ยกูได้เพชรมาตอนที่กูฆ่า NPC ไปแล้วแต่มันไม่ใช่ NPC รู้คุณไม่เป็นไรเนาะอย่าเพิ่งด่าผมนะแต่ถ้ากูได้มันแล้วมึงฆ่ากูจะด่ามึงไอ้เกต ก่ออ๋อก่อแตกได้
มึงโดนกูแน่ฮะมึงเตรียมตัวเลยกูจะจ้องเล่นมึง
อย่าถ้ากูเปิดได้มาอยากฆ่าเมื่อกี้ถือว่าแบบเราไม่รู้เรื่องละกันเนาะ
กูก็ไม่รู้
ซึ่งไอ้กล่องไอเนี้ย modify เห็นบอกว่ามันจะมี USB ซึ่งเราสามารถเอาไป craft ของไอ้ craft ก่อได้เนาะแต่ว่า USB เนี่ยมันจะเปิดทีละชิ้นซึ่งไม่หาแบบเปิดได้ยากมากไอเนี่ย USB ที่ผมถือนะ
เนี่ยมึงเห็นมันตกรัวเลยไหม
อ้าว <laughs> พอกูพูดมาได้รัวๆแต่กูได้เดียวเนี่ย
รถเนี่ย อย่าไปพี่ของกู
ซึ่งก่อเนี่ยมันจะแบบไอ้รูปหน้าตาเนี่ยมันจะแบบคือถ้าใส่เราจะได้น่าจะได้ buff มันนะผมจำไม่ผิดนะจำไม่ได้แล้วเหมือนกันกูเปิดนานแล้วเฮ้ย
นะเคยจำหาอะไรได้บ้าง
จำอะไรไม่ได้เลยไอ้บอยเฮ้ยกล่อง modify โหเนี่ยดูดิดาบกู damage infinity อ้าว
ก็บอกแล้วก็ กูบอกแล้ว modify มันดี
โอ้โหอ๋อมันจะโหดก็ไม่แปลกไม่ใส่แล้วก่อแดงเนี่ยแต่ว่านี่ใส่แล้วมันก่อทองอ่ะผมใส่2ชิ้นนี้แล้วกันอันนี้ยังไม่ใส่แต่ว่านี้มันแตกได้อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวทุกคนด่าพี่มึงทำไมเอ้ยมือลั่นมือลั่น อันนี้ตัว enchant นั่นละละ อันนี้ diamond bad potion
โดนกูเตรียมตัวเลย
อ่ะมาไม่โดนโดนอะไรมึงโดนอะไร
มึงรอก่อนมึงรอก่อนแล้วมึงเจอกู
ลันลาลา diamond carrot ไอ้
มึงเจอกูมึงเจอกู
อะไรเจออะไร
มึงเจอกู
เจอ อะไร
มึงตีแล้วเจอ โอ้โหตีไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ยสะใจว่ะเอ้ยกูแบบของนำมึงแล้วเว้ยอันนี้ stick อ่ะ
มึงคิดว่ามึงเปิดได้แรกมึงดีใจอะไรวะ
คือ stick อันนี้เป็นชิป modify
มึงคิดว่ามึงเจ๋งแจ๋วมากวะ
น่าจะไอ้เผื่อวางเดี๋ยวนะ stick แล้วก็ craft ดาบได้เหรออ้าวไม่ได้ บอยทำไมไม่เห็น craft ได้ก่อ craft มัน craft ไงนะก่อไม่เห็น craft ได้เลยฮะ
เรื่องอะไรกูต้องบอกสูเมื่อกี้วายวายวายเรื่องนี้ก็ไม่รู้วายวายวาย
คือถ้าจำไม่ผิดอะเราสามารถมาแล้วก็ได้ของแต่ผมจำไม่ได้
วายวายวาย
ไม่เห็น craft ก่อได้เลย กูเชื่อว่าดีไม่ได้มัน craft ไม่จริงเหรอ
วายวายวาย
อ่ะอันนี้ก่อทรายแล้วมึงไม้อะไรมึงไม้เหรอไม่บอกกูเหรอ
วาย
อ้าว
วาย
บอยมึงทำดาบตกดาบมึง damage 300นี่หว่าอันนี้ก็ diamond ลงก็คืออะไรวะดาบอ๋อดาบยาวอ่ะเอาไปดิ
วาย ด่ากูอยู่ไหน
นั่นแหละดอกไปแล้วอันนี้มันคือดาบเหรอ
โอ้ยเลยไม่เลยตาวะ
อ๋อ แล้วสายลุงมาจากไหนวะเอ้ยไม่ใช่สายลุงบ้าเดีย โอ๊ย
มาจากมึงเองไง
กูเมาเนี่ยถอดแล้วแต่ว่าลูกท้านี่ไม่น่ารำคาญใช่ไหมเสร็จแล้วควันขึ้นเต็มไปเนี่ยอุ้ย อ่ะเอาแล้วเป็นไร ฮะ
ฮะ
เป็นไรหัวหมุนเฮ้ยแร่ modify
เป็นไรวะ ไม่ได้หมุนกูก็ไม่ได้หมุนเลยนะ
เฮ้ยมีแร่ทองอ๋อ อ๋อนี่ไงหน้าผมอ๋อมัน drop มาแล้วก็คือเราสามารถเอาแร่นี้ไป craft เกราะได้เหรอแป๊บนึงนะ อันนี้ดาบ damage 100เดียวโอ้โหกูเห็นเกราะ modify แล้วกูเครียดเลยอ๋อบอยมันมีแร่ทอง modify ด้วยนี่หว่านี่ไงกลัวมา craft ได้เนี่ยไอ้แร่ทองที่ระวังไอ้ตรงบอสอ่ะนี่ไงใส่ครบเซตแล้วถามว่ากากไหมเออกากแล้วมึงไปเล่นหัวหมุนเนี่ยกูถามจริงฮะ
ไม่ได้หมุน
ไม่ได้หมุนอะไรอ่ะมึงมาดูจอกูไม่ได้หมุนมึงไม่
กูมึงเห็นกูหมุนแต่กูไม่ได้หมุนไงก็คือกูไม่ได้หมุน
ก็มึงหมุนเอองั้นมึงไปตายซะเออไปรีตายซะไหนยังหมุนอยู่ไหมเออหายหมุนแล้วแล้วเมื่อกี้เป็นอะไรหมุนวะ
แม่มันน่าจะเท่อยู่เห็นกูหัวหมุนตลอดมันไม่เท่ไงวะ
บอย บอยบอยเดี๋ยวก่อนแล้วหมูอ่ะมึงเห็นหมูหมุนไหมสปินเนี่ย
เออกูเห็นไอ้กูเห็นหมูหมุน
เออแล้วเป็นอะไรหมุนวะเพราะกูใส่ก่อนเหรอ
แม่งโคตรเจ๋ง
เฮ้ยบอยอันนี้แลกเกาะเนี่ยผมแลกอ้าว potion ไม่มีอีก อ๋อมันจะมีเลเวลมันอยู่กูจำไม่แล้วซึ่งถ้าเราจะอัพเกรดก็คือต้องเอาเกาะมาอย่างนี้แล้วก็ craft อีกใช่ไหมอ้าวไม่ใช่เหรออ๋อ อย่างนี้นี่เองอันนี้เป็นซอฟก็คือเอาไปอัพกับดาบอ๋อบอยไอ้ USB มันเอาไปอัพเลเวล
ก็ใช่ไงก็กูบอกแล้ว
มึงบอกตายไหน กูจำไม่ได้
ไปนานแล้ว
โอ้ยระเบิดอ่ะอันนี้ได้แค่2ชิ้นถ้าอัพเลเวลเรามันจะได้อะไรดีขึ้นเหรออ๋อก็คือเกาะแดงดีขึ้นอันนี้อัพกับดาบ
มึงเล่นมาตั้งนานแล้วมึงเพิ่งรู้ไง
เออมึงไม่บอกกูละกูจำไม่ได้เก็ต เฮ้ย
โอ้ยเหลือแค่
แล้วมึงจะแหกปากทำไมจะแหกปากทำไม
มึง
เอาทีวีมาเฮ้ยแหกปากก็แหละเอาแล้วไปฆ่าทำไมกูยังไม่ได้แลกเลย
แม่งแรก
ทำไมคลิปนี้มึงโอกาสจะรู้กูถามจริงฮะ อันนี้เป็นแสง
เขาไว้เจอกันหลังเกมไม่หนุ่ม
อันนี้ดาอ๋อ อันนี้มันเอาไปอัพกับอะไรเหรออ๋อรองเท้าก็คือว่าจะเป็น buff effect แล้วก็หมวกได้ไหมอ๋อได้อ๋อแล้วท่านี้ได้ไหมไม่ได้นี่ต้องอัพกับดาบทุกคน effect recall คือเราเป็นควันวิ่งวิ่งอย่างเงี้ย
กลับบ้านนะรีคอร์
เหรออ๋ออันนี้ wither คือว่าอ๋อใส่เกราะกับดาบได้เขาบอกนะอ๋อนี่ไงถ้าใส่แล้วน่าติด wither อะไรกูว่าแล้วโอ้โหมันก็ติด wither กว้างจัง
อ๋อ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  อ๋ออ๋ออ๋อ
มันใส่ wither กว้างมากอ่ะถามว่าดีไหมก็ได้อยู่นะแต่ผมว่าไอ้เกราะ diamond จะดีกว่าอ่ะเสียงโชคบอยทายนี่อะไรกูทายระเบิดมาอ้าวกูทายผิด
มึงเป็นคนดวงดีไงพระเจ้าเลยให้มึง
แล้วเมื่อกี้มึงทายว่าอะไร
กูทายยังไม่ทันทายมึงก็วางแล้วอ่ะให้กูทายเลย
เอาสังการอ่ะกูทายมึงได้ชิปเห็นไหมกูทายถูกอุ้ย
มึงเห็นแล้วมึงทายอะไรวะมึงเห็นสิ่งที่เห็นแล้วทำไมวะ
เออ มึงลงรถไปนี่อี skeleton เอ้ยเออ เฮ้ยบอยกูไม่ตีมึงนะ เอาเออ
ขอโทษ
ว้ายกู
มึงจำได้แล้วมึงโดนกูแน่มึงกวนตีนกูแค่นั้นแหละ
อ้าว โอ้โห
แล้วของหาย
อะไรนะ
กูจำได้ว่าของหายด้วยเนี่ย
หรอใช่หรอ เดี๋ยวอ่ะถ้าอยากรู้เราต้องเก็บของแต่ก่อน ender chest ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูเก็บก่อนอ่ะมึงอย่าเพิ่งไปเปิดอย่าเพิ่งเปิดมาหากูก่อน
มึงกวนกูมึงโดนแน่มึงเตรียมตัวไว้เลย
แป๊บนึงกูเก็บของก่อนไอ้กูเก็บไม่เก็บของเก็บของก่อนอ่ะตีมาสิไม่หายจริงด้วยโอ้
มึงเตรียมตัวเลย
ทุกคนไม่ของหายจริงด้วยวะ
มึงแกล้งกูเหรอ
ที่หายแล้วโอ้โหบอยมึงจำได้ไงวะกูว่าแล้วถ้ากูเปิดไอ้ขวานนั่นแล้วกูไปตีมึงของมึงหายแน่ถ้ามึงไม่บอกว่าถ้ามึงเปิดไม่ได้ก่อนนะโอ้โห มึงต้องขอบคุณนะที่มึงเปิดได้ก่อน
โดนกู โดนกูแน่
ก็ไม่ยุ่งกับเธอแล้วใจเย็ว
ตีกูอีกทีเนี่ยมึงโดนกูแค่นั้นแหละเตรียมตัวเลย
อันนี้ที่ขุดก็คือว่ากับ pickaxe จะได้ขุดเร็วขึ้น ชิบหายแล้วได้ของของเรา อันนี้ up ไม่ได้ตันเอาอ๋อหรือเพราะเราเอาไอเป็นสีรีคอที่มันก็เลยไม่ได้ไอ้ขวานนั้นอันมันบอก damage ไหมอะฮะ
Infinity
โอ้โหโอเค กางเกง up ได้
มึงอยากเข้ามาใกล้กูไหมแหละตายเล็บ
เวล 5 แล้วแต่ว่าเราใส่อะไรแล้วก็คงของหายดีแต่ผมว่าแค่ตั้งกฎมาห้ามใช้ขวานได้ก็จบ โอ้โห
เอามึงตั้งกฎเพื่อตัวเองอย่างงี้มึงไปเล่นคนเดียวแม่
เอาก็ของมันหายอะทำไงอะ
มึงไม่ได้มึงมาสิทธิ์อะไรมาให้กู
โอ้โห ไม่ห้ามก็ได้วะ กูแพ้มาแน่เลยกูขอธนูเถอะนะกูขออะไรก็ได้ที่มันปาได้อะอันนี้ potion โอเคกูได้ potion มาแล้ว3ขวด potion โอ้ยกูจะเคลียร์เคลียร์มาถูกแล้วอันนี้ดาบไม้ damage 4ขออะไรก็ได้ที่ยิงได้หน่อย diamond อันนี้ god ไม่ใช่ god ธรรมดาบอยเหลือเท่าไหร่แล้ว
ก็ที่แปลว่าพระเจ้า
อันนี้เป็นชิปเหลือเท่าไหร่แล้วบอยฮะ
ฮะ
เหลือเท่าไหร่แล้ว
เหลือ 10 กับ 22
10กับ22เราเหลือ18กับ19กูเยอะไอ้กูน้อยกว่าไอ้กูเยอะกว่าโอ้กูลิ้นพัน อันนี้ดาบ
มึงถามไปอ่ะมึงก็เหมือนจะถามว่ากูเปิดเสร็จยังอ่ะ
อ๋อ <laughs> โอเค
พอกูรู้ว่ามึงยังไม่เสร็จหรอกอีกนานมึงอ่ะ
อันนี้ดาบก็คือต้องเอาอันนี้ธนูอันนี้ potion อันนี้อาหารอันนี้ pickaxe ไม่น่าได้อ๋อนี่ strength ใช่ soft ก็คือว่าพอ up แล้วก็ถามว่า damage มันเยอะขึ้นไหมโอ้ยกูไม่ up หรอก damage กลางที่พายเลย ดาบผมน่าจะใช้พวก diamond มากกว่านะ เอาไว้ว่า modi เอ้ยอาหารพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยผมว่า modify ผมจะเอาคือน่าจะเอาแค่อาหารอ่ะแล้วก็ up อาหารโห โห อันนี้ up อีกไหมอ๋อนี่เป็น potion ไม่ได้
อะไรอ่ะ
อันนี้ตายบอลแล้วชิป
นายได้แหละนายได้อะไรอ่ะ
ได้อาหารมาแล้วก็ไปบวกกับชิปไงบอลแล้วไอฮีโร่บายคือไอเดทอ่ะ
อันนี้กูก็ไม่รู้อ่ะอันนี้กูก็อยากรู้เหมือนกัน
ผมว่าจำไม่ได้เหมือนอยากรู้ที่ความลับเราสองคนว่ามีเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ
อยากจะรู้ว่าสักวันหนึ่งมึงจะเลิกกูปากได้ยัง
เอาไอ้นี่ดิความรักที่โอ๊ย อันนี้เกาะ อ่ะเกาะ lucky diamond ลองใส่ดูชิ ใส่แล้วก็อ่ะกูใส่ครบเซตเลย โอ้โหใส่ครบเซตโคตรกากเลยดาบมึงก็โอ้ damage 150หมดแล้วเหรอในขอลองดาบนี้หน่อย โอ้โห
เฮ้ยชี้ไปดิ
อันนี้เข้าไหม อ่ะไหน
เฮ้ยชี้เดี๋ยวกูเปิดตี
โอ้ยยังก็จะตีสิโอ้โหก่อโคตรกากเลยอ่ะกูใส่เล่นเลยก่อนแล้วกัน
มาใกล้กูแล้วมาตีกูกูอยากสวนมากเลยเมื่อกี้กูถึงคิดอยู่เอ้ยลืมไปของหายด้วย
โอ้โหแต่ละอย่าง เอ้ย นายอยู่ไหน
โอ้
ขวานโอ้โหอันนี้ขุดรอบเดียวหาย
เอากูได้ขวานสองอันซ้อนเลย
โอ้ยขวานมันอยู่ไหน อ่ะกูวานนี่รัวๆเลย อ่ะโอ้ยมึงจับมายิงกูทำไมเดี๋ยวน้องบอกพี่วานแล้วเปิดได้บ่อน้ำของมันหายเนี่ยโอ้ยกูมองไม่เห็นกูถอดออกแล้วกัน อ่ะหมดแล้วบอยไอ้นั่นน่ะโมดิกันเอ้ย modify อันนี้อะไร
บริการอะไรวะ
ว้ายระเบิดยูเด็ดเอ้ยตายโดยคำขอ อ้ากูตาย10กล่องแล้วอ่ะกลัวไม่ทองบวกดีวะอ่ะกูผมบวกแล้วกันเผื่อได้ของดี10 diamond 100บวก10กล่องมา เฮ้ยได้ดาบมาแล้วอันนี้ดาบดาบ god โอ้โห lightsaber damage 33อันนี้อ้ายอันนี้ก็ดาบอ้ายหูถือแล้ววิ่งโอ้โห100 เดียว
ดับ The Flash
โอ้ยอันนี้ speed อ๋อเป็นก่อ speed ใส่แล้ว speed โอ้ยกูไม่ต้องการ อันนี้ฟองน้ำ เฮ้ยจะหมดแล้ว
กูหมดแล้วนะ
เออกูเหลือประมาณ6กล่องเฮ้ยอันนี้กระดาษปลาหรือกินได้วะ diamond paper สำหรับอ๋อปลาบ่อน้ำที่เราบอกว่าผมอ่านถูกไหมเออน่าจะไว้ปลาไอ้บ่อน้ำเสี่ยงโชคอ่ะเออใช่ใช่ใช่4กล่องแล้ว อันนี้สมุด diamond book แล้วก็เป็นรูปหน้าตา <laughs> น่ารักกุ้งกิ้ง
อุกะอุกะ
โอกาอะไรล่ะ
เออุกะอุกะในทะเลอุเกะอุเกะ
โอ๊ยทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โหกล่องสุดท้ายแล้วบอยมึงมารู้เดี๋ยวกูดีกว่าว่ากล่องสุดท้ายกูจะได้ไหมมาอ่ะกูให้มึงเปิดเลยอ่ะมึงเปิดดิเผื่อได้ เอาอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ dark diamond
Lucky potion มั้ง
อ๋อ helmet เป็นหัว helmet โอเคหมดแล้วสรุปกูไม่ได้ขวานั่นเลย
เตรียมตัวแพ้ได้เลยตัวมึงน่ะ
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะขอเริ่มสู้กับบอสโลบากันด้วยบอยดีกว่าอ่ะละครับทุกคนเลยมาขอเสียนอนซึ่งเมื่อกี้เกมก็ crash ไปหนึ่งรอบเพราะว่าผมใส่เกราะ modify ที่เป็นติดพิษอันนี้นะทุกคนเขาเรียกว่า Night Wither ก็คือว่าเราไม่สามารถใส่เกราะได้เพราะใส่แล้วเกมมัน crash ผมเลยต้องใส่เกราะ speed ที่แทนโอ้โหใส่แล้วจอไปโอ๊ยแล้วมึงยิงทำไมไอผีแม่ดิไอ skeleton ดิมึงตีกูเหรอฮะเออโอ้โหแม่งไม่ตาย โอ๊ย
เร็ว
มันก็อึดจังเลยโอ้โห ไม่ใส่แล้วไม่ speed เอาไงดีวะเนี่ยอ่ะงั้นกูเก็บเกราะอันนี้ก็ได้วะเอามาใส่ก่อนเอ้ยเออเนี้ยเกราะผมดีกว่าเออเกราะ lucky ที่กูทิ้งไปเออกูก็ลืมอ่ะใส่เกราะนี้ก็ได้วะแต่เกราะแม่งกากอ่ะ แต่ถ้าใส่เกราะแล้วแบบมันไอ barrier มันขึ้นนะผมรำคาญมากเลยใส่แล้วมันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่งั้นผมเอากางเกงนี่แหละก๊อตโอเคอันนี้ก็ของกินได้ซึ่งแอปเปิลเนี่ยผมจะกินแค่แอปเปิลอันนี้พอเลเวลธรรมดาส่วนอันนี้เลเวล4ค่อยเก็บไปกินกับบอลแล้วก็
บังตา
lucky potion 2อันนี้ส่วนแครอทกินได้อยู่โอเคมา
มันชักเสมอแล้วงั้นน่ะมึงไม่ตายหรอก
เสมออะไรดาบมึงไงแก๊สดาบมึงดีกว่าตายแก๊สดิ
ไม่ตาย buff มึงมี
แหม
มันเคลียร์ของแต่มันไม่เคลียร์ buff ไอ้โง่
จ้าจ้าเฮ้ย กูจะแพ้ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ยังไม่สู้กับมันกูลืมไปมาพร้อมไหมนะ
แล้ว
อ้าวไม่มีหัวใส่หัวโอ้ยมันอันนั้นยังไม่ใส่แล้วกันเนาะอ่ะกูใส่หัวก็ได้เออกูลืมกูมีอ่ะมาแล้วลงมาอ้าว ฮะ อ่ะ เดี๋ยวมึงเป็นอะไรตายฮะ มึงเป็นอะไรตายมึงคุยกูก่อน
กูได้ lucky potion กูปาเลยตัว
เอา แล้วมึงมองหน้ากูเลยอ้าวอ้าวอ้าวไม่กูตายกูตายหมดเลยโอ้โห
เนี่ยไม่ได้เคลียร์ของเลยเวน
โอ้ยมึงก็สู้มาสิวะโอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยวะ
อ๋อของกูแตกของกูแตก
โลมาเลยวะเนี่ย โอ้โห ไอ้บอย
โอ้โหมันเป็นอะไรนะ
อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าโดนสายฟ้าอะไรทีเดี๋ยวของหาย
โอ้ เออ มึงแน่ใจเหรอ โอ้ยเพลงเกมดังมากเอากูลดก่อน
กูเปลี่ยนดาบแล้วกันดังนั้นนะ
อ่ะผมลดเพลงเกมแล้วโอ้โห โลมามันกระโดดดาบกูกากว่าดาบเมกู infinity นะ
ว้าวแตก
โอ้โห ไม่ขนาดนี้มันยังแตกเฮ้ย เฮ้ยมันอ้าปากเลยนี่มึงเห็นไหมมันอ้าปากเลยโลมามึงเห็นไหมเมื่อกี้
ดาบ
มันอ่ะมันอ้าปากอะบอยเฮ้ยเนี่ยอ้าวมันอ้าปากมึงเห็นไหมเนี่ยอ้า
ไอ้ที่เราแพ้ลงมา
โอ้โห
เราแพ้ลงมา
โลมาบ้าเลยโหดหาย
โดฟิน
ที่ผมทำให้โลมาบินได้มันใช่อะไรนะคือว่ามันไอ้นั่นน่ะคือตอนที่มันโดดจากน้ำมันบินได้กูเลยทำให้มันบินได้โอ้โหกูไม่ใช่โดดขนาดนี้
ไม่ได้บินได้เรากระโดดสูง
เออโอเคอ่ะกินบัฟเลย มากูจัดเต็มแน่นอน มาพร้อมยัง
กูว่าสุดได้เสมอเพราะของเพราะบัฟกูไม่หาย
พร้อมยัง
เอาแล้ว
มาถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยมึงคิดว่าใช้ขวานได้จะแรงกูเลย อ้าว อ้าว
ยัง
กูอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล
ที่นี่ที่ไหนวะแล้วของควายไปไหน
เกมค้างเกมค้างอ้าวแล้วทำไมเกมค้างอ๋ออยู่บนฟ้า
ไอ้กูอยู่กับเขา
จอขาวอยู่บนฟ้าเอ้า
ไอ้กูจะตายเหรอที่นี่มันสวรรค์ใช่ไหม
สวรรค์หรอสวรรค์เฮ้ยบอยเราอยู่ใต้น้ำไอ้บอยกูเห็นแล้วไอ้บอย เราอยู่ในน้ำได้ยินเสียงน้ำไหม
เรียบร้อย
อ้าวมึงหลุดเหรอ
เออ
โอเค นั่นแหละครับนั่นแหละครับทุกคนแล้วก็เราตายมาบน
โอ้แล้วเสมอ แพ้กับโลมาแล้วก็เสมอ
คือ เราตายแล้วเนาะเรามาบนสวรรค์
ครับเราจะกลับมากลับบ้านเกิดแล้ว
โอเคครับทุกคนไปกันสามคลิปวันนี้นะครับแล้วก็ชนะกันโลมาไปเนาะส่วนบอลแล้วก็เสมอไปเนาะตายสองคนคือสวรรค์ทั้งสองคนนะทุกคนจอขาวจั๊วหลุดเกมแล้วกูเกียจเข้าไปแล้ว เออเสมอไปแล้วแหละเพราะผมมีบัฟผมนั่นอีกนานเลยนั่นแหละเนาะนั่นแหละครับ
สวัสดีครับชอบเรื่องของใครชอบเรื่องที่ชอบจะกินมากบาย